สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ EP ที่ 2 ของเทอม2 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของความสำคัญของการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพนะคะ ในเรื่องของ การสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวกับเพื่อนกับบุคคลอื่นไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะมีวิธีการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวเพื่อนแล้วก็บุคคลอื่นๆเนี่ยยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของปัจจัยที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ปัจจัยที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ นักเรียนคิดว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่สามารถทำให้งานกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ นี่นะคะ นักเรียนจะมีวิธีการใดนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยยอมรับความสามารถของนักเรียนเราจะมีวิธีการยังไงคะ มีใครรู้บ้างนะคะ ลองคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการยังไง ครูอยากจะรู้ความคิดของนักเรียนมากเลยว่านักเรียนเนี่ยจะมีวิธีการยังไงที่จะ ทำให้คนอื่นเนี่ยยอมรับในตัวเรานะคะ การเรียนหรือว่าการทำงานนะคะ นักเรียนเป็นกลุ่มจะต้องปฏิบัติงานร่วมกับคนหลายคนใช่ไหมคะ การเป็นผู้มีความสัมพันธภาพที่ดีเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ เพื่อให้งานประสบความสำเร็จนั้นจำเป็นต้องอาศัยหลายปัจจัยเลยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือความสามารถส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนเนี่ยมีความสามารถในแต่ละด้านที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะการที่กลุ่มมีบุคคลที่มีความสามารถในหลายๆด้านนะคะ ก็จะทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสมมุติว่าเราได้งานกลุ่มอย่างเช่นได้รับมอบหมายให้ออกแบบนะคะโปสเตอร์นะคะซึ่งในทีมของเราเนี่ยมี3คนนะคะ ซึ่ง ใน3คนเนี้ยคนที่1นะคะ เขาก็จะถนัดในเรื่องของศิลปะ คนที่2นะคะ ก็อาจจะถนัดในเรื่องของตัวหนังสือสวยใช่ไหมคะ คนที่3ก็อาจจะมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็3คนนี้พอเอามาทำงานรวมกันนะคะ ก็จะทำให้ผลงานโปสเตอร์ที่เราออกแบบนะคะ ก็จะค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ 2นะคะก็คือ การยอมรับความคิดเห็นแล้วก็ความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะสมาชิกในกลุ่มเนี่ยต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะในขั้นตอนการทำงานแล้วก็ร่วมกันหาข้อตกลงตามหลักประชาธิปไตยนั่นเองนะคะก็คือมีการโหวตนะคะมีการลงคะแนนมีการเลือกนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ยึดความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่นะคะยอมรับความแตกต่างในความสามารถของบุคคลนะคะไม่ดูถูกหรือปิดกั้นความคิดของผู้อื่นนะคะแล้วก็ให้คนได้แสดงความคิดและมีส่วนร่วมในการทำงานอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ3นะคะการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างสมาชิกในกลุ่มนะคะการทำงานกลุ่มนะคะจะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากสมาชิกทุกคนมีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การทำงานกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเอง4นะคะความรับผิดชอบ สมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่องานของกลุ่มนะคะปฏิบัติหน้าที่ที่ตนได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ไม่ละเลยหน้าที่นะคะไม่ทิ้งงานนั่นเองนะคะและหากงานในหน้าที่ของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องทำยังไงคะ ก็คือต้องนั่งเล่นดูเพื่อนไหมไม่นะคะเราก็ควรที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นนะคะเพื่อให้งานกลุ่มเนี่ย สำเร็จทันเวลาแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ 5นะคะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มนะคะการทำงานกลุ่มเนี่ยควรแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะให้สมาชิกอย่างเท่าเทียมกันนะคะโดยดูจากความถนัดของแต่ละบุคคลอย่างเช่นมีคนอยู่2คน สมมติคนหนึ่งถนัดศิลปะคนหนึ่งถนัด ตัวหนังสือสวย เราจะมอบหมายให้คนที่ถนัดวาดภาพเนี่ยมาเขียนตัวหนังสือได้ไหมคะไม่ได้ต้องให้คนที่เขียนตัวหนังสือสวยมาทำงานในส่วนนี้แล้วก็คนที่ถนัดในเรื่องศิลปะตกแต่งเนี่ยก็ให้เขามาวาดภาพตกแต่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีความสามัคคีกันนะคะช่วยเหลือกันหากงานของสมาชิกคนใดมีปัญหานะคะเราก็ต้องช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ ถ้าสมาชิกในกลุ่มนะคะมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันมีความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่แล้วก็มีความสามัคคีกันในการทำงานนะคะก็จะทำให้การทำงานกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีแบบพัฒนาทักษะในการข้อสอบหรือว่าข้อสอบมาให้เราทำนั่นเองนะคะ10ข้อนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนะคะลงในสมุดนะคะ เลือกเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียน ไม่ต้องเขียนช้อยมากขคงไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะ1 2 3 4นี่ไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะเลือกคำตอบที่ถูกเท่านั้นนะคะอย่างเช่นข้อ1ถูกนะคะก็ให้นักเรียนเขียนข้อ1แล้วก็ เขียนคำตอบที่ถูกลงไปนะคะไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะเดี๋ยวข้อ1แล้วก็ตอบข้อ1 2 3 4ตัวเลือกที่1 2 3 4อันไหนถูกนะคะอย่างเช่นตัวเลือกที่2ถูกนักเรียนก็เขียนตัวเลือกที่2แล้วก็บอก เขียน เขาเรียกว่าเขียนช้อยของคำตอบนั้นด้วยนะคะ ข้อที่1นะคะการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นนะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ1นะคะผู้อื่นรักใคร่ชื่นชม2ทำให้เป็นผู้นำกลุ่ม3ครอบครัวมีชื่อเสียง4สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ข้อนี้ครูเฉลยนะคะ ก็คือ1นั่นเองนะคะผู้อื่นรักใคร่ชื่นชมนะคะเพราะว่าการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะอย่างเช่นมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีต่อบุคคลอื่นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับความรักแล้วก็ความชื่นชมตอบกลับมานั่นเองนะคะ ข้อ2นะคะการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว เกี่ยวข้องกับบุคคลใดนะคะ1นะคะเพื่อนบ้าน2ครู3คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง4ทุกคนในครอบครัว ข้อนี้ตอบนะคะ ก็คือทุกคนในครอบครัวนั่นเองนะคะเพราะว่าทุกคนในครอบครัวก็คือผู้ที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับเรานะคะแล้วก็มีความ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันทุกคนนะคะ นักเรียนคะครูย้ำอีกทีนะคะในการทำแบบทดสอบลงในสมุดนะคะให้นักเรียนเขียนอย่างเช่นข้อ2นะคะการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกับบุคคลใดนะคะนักเรียนไม่ต้องเขียนช้อยตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบไปเลยนะคะข้อที่2นะคะตอบทุกคนในครอบครัวตอบ4นะคะแล้วก็เขียนว่าทุกคนในครอบครัวลงไปเลยนะคะ หรือใครอยากจะเขียนช้อยลงไปด้วยก็ได้นะคะใครอยากจะเขียนข้อที่2การรักษาแล้วก็การสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกับผู้อื่นใครอยากเอาละเอียดก็เขียนลงไปก็ได้นะคะหรือใคร รู้สึกว่าอุ้ยมันเยอะเกินไปนะคะก็เขียนแค่ ข้อที่2ตอบ4ทุกคนในครอบครัวแค่นี้ก็พอนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะข้อใดเป็นการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว1นะคะการแย่งขนมของน้อง2ทำการบ้านให้น้อง3ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน4ทำตัวให้เด่นเพื่อสร้างความสนใจนะคะ ข้อนี้ก็คือช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะก็จะสร้างความสามัคคีในครอบครัวนะคะ ข้อที่4นะคะข้อใดเนี่ยเป็นผลของการมีสัมพันธภาพที่ดีกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ1ไม่เจ็บป่วย2มีสุขภาพจิตดี3มีฐานะการเงินดีขึ้น4เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม เฉลยนะคะ ก็คือ มีสุขภาพจิตดีนั่นเองนะคะเพราะว่าหากสมาชิกในครอบครัวนะคะมีความรักแล้วก็ห่วงใยนะคะก็จะเกิดความสบายนะคะไม่วิตกกังวลอารมณ์ก็จะแจ่มใสนะคะส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ อย่างหลังๆอย่างไม่เจ็บป่วยก็จะตามมาอย่างเช่นถ้าเรามีสุขภาพที่ดีนะคะก็จะทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นเองนะคะ ไม่เอา อย่างเช่นเอาแค่ถึงส่งผลดีต่อไปนะคะข้อที่5การกระทำในข้อใดนะคะแสดงถึงการมีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะคะ1พูดจาไพเราะกับเพื่อน2แกล้งเพื่อนที่อ่อนแอกว่า3นะคะให้เพื่อนช่วยทำการบ้านให้4เอาใจเพื่อนที่เรียนหนังสือเก่ง เฉลยนะคะ ก็คือพูดจาไพเราะกับเพื่อนนะคะเพราะว่าทำให้เพื่อนรู้สึกอยากคุยด้วยนะคะเป็นการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนั่นเองนะคะแล้วก็เพื่อนก็จะพูดจาไพเราะกับเราเช่นกันนะคะ ข้อที่6นะคะข้อใดนะคะไม่ใช่นักเรียนดูโจทย์ให้ดีๆนะคะข้อใดไม่ใช่นะคะการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะคะ ยิ้มแย้มทักทายเพื่อนนะคะ2แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน3ช่วยทำการบ้านให้เพื่อนทุกวัน4ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน เฉลยนะคะข้อนี้ก็คือช่วยทำการบ้านให้เพื่อนทุกวันนะคะเพราะว่า เพื่อน จะไม่เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนนั่นเองนะคะทำให้ ทำข้อสอบไม่ได้แล้วก็ติดเป็นนิสัยนั่นเองนะคะพอเราช่วยเพื่อนทำการบ้านนะคะทุกๆวันนะคะเพื่อนก็จะกลายเป็นขี้เกียจติดนิสัยก็จะทำให้ เราเนี่ยช่วยทำเรื่อยๆนั่นเองนะคะ7นะคะข้อใดเป็นการสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นนะคะ1แย่งของเล่นจากรุ่นน้อง2ช่วยผู้สูงอายุถือของหนัก3พูดจาหยาบคายกับคนที่ไม่รู้จัก4ไม่ขอบคุณเมื่อมีคนช่วยถือของ เฉลยนะคะก็คือช่วยผู้สูงอายุถือของหนักนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยรักใคร่เอ็นดูเรานั่นเองนะคะ ข้อ8นะคะ ถ้านักเรียนนะคะต่างโรงเรียนยิ้มให้นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรคะถ้ามีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนข้างๆกับเรานะคะมายิ้มให้เรา เราควรปฏิบัติยังไงคะ1หน้าบึ้งใส่เพื่อนได้ไหมคะหรือว่า2ทำหน้าเฉยๆใส่เพื่อน3ยิ้มแย้มทักทายตอบนะคะ4แกล้งมองไม่เห็น เราควรที่จะทำยังไงนะคะถ้ามีเพื่อนอีกคนนึงเขายิ้มให้เรา ข้อนี้นะคะก็คือยิ้มแย้มนะคะทักทายตอบนั่นเองนะคะเพราะว่าทำให้ได้รู้จักเพื่อนใหม่นะคะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ข้อ9นะคะคุณธรรมในข้อใดที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ1มีความเมตตากรุณา2ความรับผิดชอบ3ความกล้าหาญ4ความอดทน เฉลยนะคะ ก็คือความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ก็จะส่งผลให้งานของกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ข้อที่10นะคะ ข้อใดนะคะเป็นผลของการรู้จักสร้างแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นนะคะ 1. อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุข 2. ได้รับรางวัลดีของโรงเรียน 3. ร่างกายเจริญเติบโตสมวัย 4. มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เฉลยนะคะ ก็คืออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะว่าการอยู่ในสังคมจะต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ถ้ามีความสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ไม่มีความขัดแย้งระหว่างกัน ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะใน EP ต่อไปนะคะ ว่าครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ